สวัสดีทุกคนนะครับ เซตร้อยตัวต่อมาเป็นน้อง BAM นะครับ B A M นะครับ BAM ทำธุรกิจอะไรเราไปดูกันเลย การหาข้อมูลมาที่เว็บไซต์ set dot or dot th แล้วพิมพ์ชื่อหุ้นตรงนี้นะครับ get code ตรงนี้นะครับ BAM มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อย่างแรกที่เราต้องดูก็คือข้อมูลบริษัท ข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียน แล้วก็มาที่เว็บไซต์ของเขานะครับ ก่อนไปเว็บไซต์เนี่ยอ่านก่อนนิดนึงว่า BAM ทำอะไรนะครับ ธุรกิจจัดการบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพและสินทรัพย์รอการนะครับก็คือวิธีการทำงานของ BAM เนี่ยประมูลอสังหาหรือว่าประมูลหนี้ประมูลหนี้คืออะไรทุกคน มันจะมีหนี้ที่แบบว่าคนส่งคอนโด คนส่งตึก คนส่งงวดเขาส่งไม่ไหวใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีแบบหนี้ที่ค้างอยู่ใช่ไหม BAM เนี่ยก็จะไปประมูลหนี้ก้อนนั้นมา แล้วก็ไปเก็บดอกเบี้ยกับลูกค้าใหม่ ก็คือแบบว่าสมมติว่าผมผ่อนคอนโดไม่ไหว ผมเป็นหนี้กับธนาคารธนาคารหนึ่งอยู่ ผมผ่อนไม่ไหวหนี้ตรงนี้ก็ยังเหมือนจะเป็นหนี้เสียหรือว่าแบบเป็นหนี้ที่ธนาคารนั้นไม่ต้องการแล้ว ธนาคารนั้นเนี่ยก็จะประมูลหนี้ก้อนนี้ให้ BAM เป็นเจ้าของ พอ BAM เป็นเจ้าของสิทธิหนี้เนี้ยผมจะไม่ต้องใช้หนี้กับธนาคารและผมจะไปใช้หนี้กับ BAM แทน นี่คือโมเดลคร่าวๆของ BAM นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย BAM เนี่ยเขาจะไล่ไปซื้อหนี้ซื้อหนี้ซื้อหนี้มาปุ๊บใช่ไหมหนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ของ BAM และ BAM ก็จะไปเก็บดอกเบี้ยกับคนที่ผ่อนกับธนาคาร โดยที่ BAM อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษที่สามารถช่วยลูกหนี้ได้ หรือว่าช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ BAM ก็จะเป็นประมูลหนี้มา แล้วก็ไปเก็บเงินเก็บดอกเบี้ยกับลูกค้า ธนาคารก็จะปลดหนี้ก้อนนั้นไปเพราะว่า BAM ไปซื้อมาแล้ว ทุกคน get feel ไหมประมาณนี้นะครับสินค้าของเขาก็จะเป็นเนี่ยอสังหาริมทรัพย์นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยสมมติว่าหนี้อ่ะเหลืออยู่สองล้านเจ็ดใช่ไหม BAM ก็จะไปประมูลไอ้ก้อนสองล้านเจ็ดมา แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะไปส่งหนี้กับ BAM หรือว่าแบบ BAM ไปซื้อสินทรัพย์ตัวนี้มา แล้ว BAM เนี่ยเอามาขายเห็นไหมเห็นไหมว่า BAM เอามาขายว่าสองล้านเก้า สองล้านอะไรแบบนี้นะครับก็คือ BAM จะมีแบบธุรกิจตามหนี้คล้ายๆตามหนี้แล้วก็ไปประมูลอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมา แล้วก็เอามาเนี่ยแบบนี้เลยทุกคนทุกคนสามารถไปซื้อกับ BAM ได้ แล้วทุกคนก็จะผ่อนหนี้กับ BAM นั่นหมายความว่าการลงทุนของ BAM เนี่ยจะมีแบบส่วนต่างของราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่ BAM คุ้มค่าที่จะลงทุนเขาก็ไปซื้อมา เราก็เอามาขายนะครับนี่คือธุรกิจคร่าวๆของ BAM ก็คือบริหารสินทรัพย์บริหารหนี้ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ และสินทรัพย์รอการขายประมาณนี้เลยนะครับ BAM เขาก็จะได้ของถูกที่ถูกกว่าปกติมา แล้วก็เอามาขายเก็งกำไรก็จะได้กำไรจากส่วนนี้ ในส่วนของอสังหาเนี่ยความรู้อสังหาผมน่ะไม่ได้แน่นขนาดที่แบบว่ารู้ทุกเรื่องของอสังหา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะแกะอสังหาใช่ไหมผมก็ต้องแบบลึกนิดนึงนะครับอาจจะต้องแบบแกะนานกว่าปกตินะครับหน้าตาของ BAM จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่ต้องไปดูอะไรเลยนะทุกคนเนี่ยนะช่องทางการติดต่อบริการลูกค้านักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยอ่ะนักลงทุนสัมพันธ์ก็ได้อ่ะคลิกเข้าไป เป็นไงนักลงทุนสัมพันธ์บอกอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่แบบว่าไม่ค่อยได้มีแบบตัวตนหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นแค่นี้เลยทุกคนก็จะเห็นแค่เว็บไซต์แล้วก็จะรู้แล้วว่าโอเค BAM ขายแบบนี้ขายอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมก็จะมีขายบ้านเดี่ยว ขายทาวน์โฮมชุดพักอาศัย อาคารพาณิชย์ที่ดินแล้วก็อื่นๆ บริหารจัดการสินทรัพย์ด้วยคุณภาพ ช่วยเหลือลูกหนี้เห็นไหมทุกคน ช่วยเหลือลูกหนี้ก็คือจะมีส่วนหนึ่งที่แบบสินทรัพย์ด้อยคุณภาพก็คือสินทรัพย์แบบว่าค้างธนาคารหรือว่าอะไรแบบนี้ BAM จะไปซื้อมาแล้วก็เห็นไหมเขาก็จะช่วยเหลือลูกหนี้ทำไม BAM ถึงกำไรเยอะในบางครั้งเวลาแบบเศรษฐกิจดีๆอ่ะ BAM จะกำไรเยอะมากเพราะว่าเขาอ่ะมีส่วนช่วยเหลือลูกหนี้ก็คือ BAM เนี่ยสร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนที่เป็นหนี้แล้วก็แก้ไขให้ลูกหนี้ด้วยแก้ไขให้สถาบันการเงินด้วยนั่นหมายความว่าการแก้ปัญหาของ BAM แก้ให้ได้ทั้งลูกหนี้แก้ให้ได้ทั้งเจ้าหนี้ที่เป็นธนาคาร BAM ถึงเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับถ้าเป็นบริหารสินทรัพย์เนี่ย BAM คือ number one นะทุกคน number one ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูก็ประมาณนี้นะครับธุรกิจของเขาเนี่ยเห็นแค่ตัวเนี้ยทุกคนรู้แล้วสำหรับพี่ๆที่ชอบอสังหาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า BAM เนี่ยมีกลยุทธ์กลเม็ดยังไงดังนั้นคนที่มีความรู้เรื่องอสังหาเนี่ยความรู้ชุดนี้จะแน่นแล้วก็จะประเมินมูลค่าได้หรือว่าประเมินคาดการกำไรของ BAM ได้เพราะว่าเราอยู่ในธุรกิจอาจจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของธุรกิจมาดูกันบ้างว่างบการเงินของ BAM เป็นไงบ้างงบการเงินประมาณนี้ดูมูลค่าของ BAM ทุกคนเห็นไหมเขาเป็นบริษัทที่กลางไปค่อนข้างใหญ่เลยนะครับบริษัทอื่นๆมีไหมมีแต่เป็นตัวเล็กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาความแข็งแรงแล้วก็อาจจะแบบเสถียรเสถียรหน่อยก็ต้องเป็น BAM นะครับหนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นไงบ้างอย่างที่บอกนะครับเขาเป็นธุรกิจบริหารหนี้สินแล้วก็บริหารสินทรัพย์ด้วยคุณภาพดังนั้นเนี่ยหนี้มันจะเยอะอยู่แล้วส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นไงบ้าง สี่หมื่น ล้านกลางๆนะครับก็คือเสถียรเสถียรนะครับรายได้รวมทุกคนดูรายได้รวมนะ เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ดูนะหกสี่อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็ตัวเนี้ยสองไตรมาส หกพัน กำไรสุทธิ ห้าพัน ห้าพัน หนึ่งพันแปดร้อย ตัวเนี้ย สองพันหกร้อย นะครับทุกคน สองพันหกร้อย แล้วตัวนี้เนี่ยสองไตรมาส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อี พี เอส ก็ลดประมาณนึงนะครับในส่วนของราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองบาทนะครับถึงสิบหกบาทณช่วงนี้นะครับ พี อี พี บี วี เป็นไงบ้าง พี อี ยี่สิบถึงสามสิบ ก็ถือว่ากลางๆสำหรับการบริหารหนี้กับ Finance นะครับประมาณนี้ปันผลมีไหมปันผลก็มีนะครับปันผลมีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นิดหรือว่าแบบ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้วนก็ได้ทุกคนเฉลี่ยสามปีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้วนนี่คือธุรกิจของ BAM นะครับทีเนี้ยนอกจากอ่ะเราดูอะไรบ้างแล้วเราดูแล้วว่า BAM เนี่ยขายของพวกนี้ซื้อหนี้บริหารต่อช่วยเหลือทั้งลูกหนี้ช่วยเหลือทั้งธนาคาร BAM จะได้กำไรเยอะในช่วงที่เศรษฐกิจกลับมาเมื่อไหร่ที่คนเริ่มแบบใช้เงินคล่องขึ้น BAM ก็จะได้เปรียบเรื่องสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็น BAM เป็นไงบ้าง BAM เล่นในกรอบไหนนะครับ BAM เล่นในกรอบนี้นี่คือจุดที่เป็นโควิดนะครับโควิดรอบแรกเลย BAM ต่ำสุดตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปขายข้างบนนะครับถ้าเกิดว่าใครจะซื้อตรงนี้นะครับก็ถามว่าได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเพราะว่า BAM เนี่ยไม่ใช่หุ้นขาลงนะครับ BAM เป็นหุ้น sideway ในกรอบใหญ่นะครับก็คือออกข้างเห็นไหมนับลูกภูเขาเหมือนเดิมปัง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 ไม่ไปไหนนะครับภูเขาไม่ได้ไปไหนเห็นไหมว่าตีนภูเขาอ่ะไม่ได้ต่ำไปไหนแล้วก็หัวภูเขาก็ต่ำลงอยู่แต่ว่าตีนไม่ได้ต่ำนะครับก็คือลงถึงแล้วเด้งลงถึงแล้วเด้งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า BAM ย่อลงมาแถวนี้แล้วก็ test เนี่ยเราซื้อตรงนี้ ไปขาย ยี่สิบสอง บาทได้ แต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึง อาจจะต้องรอแบบหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับ ลองดูว่าชอบ BAM หรือไม่ชอบ ชอบไม่ชอบยังไงก็ตัวนี้ขึ้นอยู่ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นไม่ได้แนะนำการลงทุน ไม่ได้แนะนำว่าต้องซื้อตัวไหนอะไรยังไง แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าธุรกิจของ BAM เป็นแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อมูลของ BAM ในเรื่องของธุรกิจบริหารจัดการสินทรัพย์ได้คุณภาพ หรือว่าแบบสินทรัพย์รอการขายเนี่ยของ BAM จะเป็น number one แล้วนะครับ พูดถึงความแข็งแกร่งมีไหม ถ้าเกิดว่า BAM อยู่ไม่ได้ บริษัทเล็กๆก็เดี้ยงหมดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ฝาก BAM ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับคนที่ชอบธุรกิจสไตล์นี้นะครับ ก็คืออ่าไปซื้อของถูกอสังหาที่ถูกมาเก็งกำไร ก็ช่วยเหลือลูกหนี้ที่เขามีปัญหา และไปซื้อหนี้กับธนาคารมา ธนาคารก็จะปลดหนี้ไปหนี้ก็จะมาอยู่กับ BAM แล้ว BAM ก็จะไปเก็บกับลูกค้าโดยที่สร้างเงื่อนไขให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ก็คือช่วยได้ทั้งธนาคารช่วยได้ทั้งลูกค้าธุรกิจแบบนี้ พี่ๆคิดว่าอ่ะดีไหม ถ้าดีก็ลองไปสาต่อ ถ้าไม่ดีก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าจะมีอีกตัวถัดไปมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ผมทั้ง สาม ช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ